เริ่มเลยไหมคะ
เริ่มเลยค่ะ
เริ่มเลยค่ะ
ได้ครับ
พี่ปอนคะเป็นยังไงบ้างวันนี้
สนุกมากครับผมว่าเป็นงานอีเวนท์ที่ energy เหลือล้นมากๆจริงเพราะว่าแบบน้องเนยออกมาด้วยแบบ energy เต็มๆอ่ะ
เป็นยังไงบ้างเราได้แบบเป็นคู่เดทกับน้องเนย
คือจะบอกว่าเขินสุดๆตั้งแต่ครั้งแรกตั้งแต่ตอนถ่าย MV เราด้วยครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งคือเจอทุกครั้งก็ยังเขินทุกครั้งนะครับเพราะว่าด้วยชุดที่น้องเปลี่ยนมาทุกครั้งด้วยหรือว่าแบบ energy ของน้องนี่แหละที่ทำให้ผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยคนคนหนึงแบบสามารถแบบมี energy เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เมื่อกี้วิทยามันเกิดให้ไปแค่นิดหน่อยเองใน MV มันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนๆบ้างอีก
ใน MV จะมีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนๆ คือผมว่าถ้าเป็นเบื้องหลังเนี่ยน่าจะมีเยอะมากๆ เพราะว่าตอนเราถ่ายตอนนั้นน่ะถ่ายทั้งวันเลย แล้วที่ตัดออกมาก็ยังเป็นแค่ part หนึ่งเฉยๆครับ ถ้าปล่อยออกมาอีกผมว่าก็ยังมีท่าเต้นใหม่ๆ หรือว่า หลายๆอย่างที่หลายๆคนน่าจะยังไม่เคยเห็น
แสดงว่าเราต้องออก step สู้กับน้องเนยด้วย
สุดๆ ผมว่าคือเรื่องการเต้นนี่แหละ หรือว่าแบบเรื่องการแบบขยับเขยื้อนผมรู้สึกว่าน้องแบบ energy ล้นมากครับ
โดนน้องเนยตกอย่างงานเรียบร้อย
มากๆ ตกแบบตกสุดๆเลย
ครั้งแรกที่รู้ว่าจะต้องมาร่วมงานกับน้องเนย ตัดสินใจนานไหม
ตัดสินใจคือจริงๆแล้วอะอยากร่วมงานด้วยส่วนตัวเลยเพราะว่าตอนที่ติดต่อมาเนี่ยเป็นแค่เล่น MV แล้วก็พอได้คิดรู้ว่าจะมีโอกาสแบบได้เล่นคู่กับน้องเนยก็รู้สึกว่าเอ้ยเป็นโอกาสที่ดีมากที่เราแบบอยากจะได้รู้จักอยากได้แบบ interact กับน้องครับก็เลยแบบชอบมาก
ให้ฝากอันนี้นิดนึงค่ะ
ได้ครับก็ขอฝากButterbearxNaraya ด้วยนะครับผมก็เป็นอีกคอลเลกชันหนึ่งที่น่ารักมากๆครับแล้วก็ตั้งใจทำออกมาด้วยความ craft ด้วยความรักครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
เอา fan meet เราเป็นยังไงคะสิ้นเดือนนี้พร้อมกับวันเกิดด้วย
ใช่ครับก็ค่อยๆเตรียมตัวอยู่เนี่ยครับ <laughs> ช่วงนี้ก็เตรียมตัวหนักอยู่ครับผม
ใกล้จะถึงแล้ว
ใช่ก็อยากให้
ซ้อมหนักเยอะไหม
ซ้อมหนักไหมจริงๆก็เป็นการเตรียมงานมากกว่าครับอยากจะทำออกมาให้เพราะพอเป็นครั้งแรกในเมืองไทยด้วยก็เลยอยากทำออกมาให้คนที่มาประทับใจแล้วกันแล้วก็กลับไปโดยที่แบบมีรอยยิ้มมีความสุขมากขึ้นครับ
โชว์เอยใดเอยพร้อมหรือยัง
อืมไม่รู้วันนี้เก็บไว้เป็นความลับเก็บไว้เป็นแบบเซอร์ไพรส์ละกันว่าจะโชว์อะไรหรือเปล่า
อย่างวันเกิดเราที่ใกล้จะถึงแล้วเรามีของขวัญอะไรพิเศษให้กับตัวเองไหม
ของขวัญและพิเศษเหรอครับ อยากให้ตัวเองพัก <laughs> อยากนอนตื่นสายๆบ้างครับอยากปล่อยให้ตัวเองนอนถึงเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยก็ผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่อยากทำมากที่สุดตอนนี้
อันนี้บอกพี่หรือบอกผู้จัดการส่วนตัว
บอกทุกคนนะบอกทุกคนลอยๆพูดลอยๆไว้ก่อน
ลอยแสดงว่างานมันแน่นมาก
พูดลอยๆก็แน่นแน่นก็ส่วนหนึ่งใช่แต่ว่าเราก็พยายามตื่นเช้ามาจะได้แบบนั่งทำงานนั่งทำนู่นทำนี่เลยครับ
ไอ้ที่แน่นเนี่ยเพราะต้อง หรือว่าเพราะตัวเราเอง
ส่วนหนึ่งก็ตัวเราเองครับเราหาเรื่องใส่ตัว
อ่า
เราก็ไปเรื่อยแหละครับแบบตื่นมาออกกำลังกายบ้างหรือว่าตื่นมาทำงานอ่านบทอะไรพวกเนี้ยก็เป็นสิ่งที่คือจริงๆไม่ได้มันไม่ใช่ว่าเราไม่มีความสุขครับเรามีความสุขอยู่แล้วแต่ว่าก็เป็นการพักผ่อนที่ เป็นวันหนึ่งแล้วกันที่อยากให้ตัวเองพักผ่อนจริงๆครับ
แสดงว่าเราก็อยากมี free day สักวันหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่เป็น free day ไปนั่งริมทะเลอะไรพวกเนี้ยครับง่ายๆครับ
อ่า
อย่าง fan meet เราจัดแจงอะไรตรงไหนบ้างเรามีส่วนร่วมตรงไหนบ้าง
ก็ทุกส่วนแหละครับ <laughs> จริงๆก็ตั้งแต่การเลือกสถานที่หรือว่าการจัดธีมงานเลยเพราะว่าตั้งแต่ที่รู้ว่าอยากจะจัดเนี่ยก็มีการถามมาถึงผมว่าแบบถ้ามีการจัดเนี่ยอยากจะจัดเป็นธีมไหนแบบมีคำพูดไหนที่อยากจะแบบเอาขึ้นมาเป็นคำพูดที่อยากส่งต่อให้แฟนคลับไหมหรือว่า อยากจะ ทำอะไรในงานบ้างอันนี้ก็เป็นสิ่งเล็กๆครับที่ผมอยากจะคืนให้กับทุกๆคนละกันที่มาในงานหรือว่าที่ไม่ได้มาในงานด้วยแล้วก็อย่างที่บอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์ครับก็อยากจะทำเซอร์ไพรส์นี้ออกมาให้ดีที่สุดครับ
อ่ะแขกรับเชิญล่ะคะมีไหม
อันนี้ก็ต้องรอปิดไว้เป็นความลับก่อนนะครับ
อื มแสดงว่ามี
ไม่รู้
อืม
ไม่รู้
มากกว่าหนึ่ง
ไม่รู้
สองคน
ไม่รู้อย่าต้อนสิ
แล้วสำหรับใครที่พลาดโอกาสจะสามารถซื้อบัตรอะไรใดๆยังไงบ้าง
เออ อะไรยังไงมีออนไลน์ไหมอะไรไหม
ตอนนี้ก็ยังเปิดรับอยู่ครับเปิดรับเรื่อยๆครับผมแล้วก็ถ้าใครไม่ได้มาผมก็รู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกว่า เสียดายไหมก็ไม่หรอกครับเพราะว่าสุดท้ายเราก็เจอตามงานอยู่แล้วแล้วก็เป็นแค่อีกโอกาสหนึ่งในวันเกิดเรามากกว่าที่เราอยากจะคืนให้พวกเขาครับ
อืม ผลงานอื่นๆล่ะคะนอกจากแฟนมีตที่กำลังจะถึงแล้ว
ก็ อะไรนะครับ
ผลงานอื่น
ผลงานอื่นๆโอเคผลงานอื่นๆก็ตอนนี้ก็เพิ่งมี
ผลงานอื่น
on ไปต่อ EP แรกของสังทองไม้พองทองใบกับการตายคุณพระครับผมก็อยู่ได้ทางช่องไทย PBS แล้วก็มีถ่ายจบไปแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็รอติดตามได้เร็วๆนี้ครับ
ๆอื
ไม่น่าล่ะถึง
ม ไม่น่าล่ะถึงขอ free day
ขอวันว่าง
ใช่อยากขอวันว่างมาก
เพราะว่าเราตารางถ่ายก็แน่นด้วยอะไรด้วยแสดงว่ามีโปรเจกต์ต่อไปอีก
ก็มีครับยังมีต่อมาเรื่อยๆครับผมก็ฝากติดตามนะครับผมแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดอะไรออกมามากครับก็เดี๋ยวอาจจะอัปเดตทาง IG อะไรพวกนี้ครับ
อ่ะ ในวันเกิดนี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรไหม ของขวัญพิเศษอะไรยังไงให้แฟนคลับไหม
มีครับ
อืม
เราจะบอกเหรอไม่บอกสิ
เราต้องบอกเราต้อง spoil หรือเปล่า
มันก็ไม่เซอร์ไพรส์สิ มันก็ไม่เซอร์ไพรส์สิแต่ว่ามาจากความจริงใจของตัวผมแล้วกัน
อืม อืม
ที่อยากจะ
อืม
บอกกับแฟนคลับ
อืม
ให้รู้ครับ
นอกจากผลงานที่ไทยแล้วผลงานที่จีน
ผลงานที่จีน จริงๆมีไปแล้วมีไปมีถ่าย ไปแล้วครับแต่ว่าตอนนี้ก็รออัปเดตอยู่ครับว่าจะออกมาเมื่อไหร่ก็ฝากรอติดตามครับผมก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่ถ่ายทำไป สักพักละ
อ่า
ตอนนี้ก็รอออกมาครับ
โกโกโกอยู่นี่
หวังว่านะ
สุดท้ายแล้วฝากแฟนมีตหน่อย
ได้ครับสุดท้ายก็ขอฝากแฟนมีตของตัวผมเองด้วยในวันที่ 30 มีนาคมนี้นะครับก็เป็นมีตครั้งแรกในไทยเลยแล้วก็ น่าจะเป็นโอกาสหนึ่งที่ผมจะได้ บอกแฟนคลับที่มาบอกกับทุกๆคนที่มาเรื่องที่ผมอยากจะบอกจริงๆแล้วก็ สิ่งที่อยู่ในใจมาตลอดครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ